การไปเข้าห้องน้ำเรียกได้หลายคำ ภาษาอังกฤษเรียกว่า I want to go to restroom สำหรับคนโต I want to go to bathroom เอาไว้สำหรับพี่ I want to go to toilet เอาไว้สำหรับเด็ก แล้วเข่าตรงนี้เรียกว่า knee อันนี้เรียกว่า foot อะไรอันที่ไหล่เรียกว่า shoulder หัวเรียกว่า head nose จมูกเรียกว่า
แล้วถ้าหิวข้าวอ่ะ
nose ปากเรียกว่า mouth หูเรียกว่า ear ตาเรียกว่า eye ผมเรียกว่า hair ก้นเรียกว่า bum
แล้วถ้าหิวข้าวอ่ะ
I หิวข้าว ภาษาอังกฤษว่า I want to eat food หรือ I am hungry I want to eat food ก็ได้